สวัสดีค่ะพลอยเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะพลอยก็มาอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะ แล้วก็มาเยี่ยมกับผู้ประสบอุทกภัยนะคะ ที่ศูนย์อพยพกันนะคะ แล้ววันนี้ทุกคนก็ร่าเริงมากๆว่าวันนี้ CLEAR นะคะ มีเคล็ดลับค่ะในการคลายเครียดนะคะ มาฝากทุกคนนะคะ แล้วพลอยเองก็ได้ดีใจนะมากเลยนะคะ ที่มีโอกาสเนี่ยมาเจอทุกๆคนนะคะ ได้มาเยี่ยมเพื่อนๆนะคะ ผู้ประสบภัยทุกท่านนะคะ รวมถึงตัวพลอยด้วยก็เป็นผู้ประสบภัยเหมือนกันค่ะ ก็จริงๆแล้วอยากจะมาให้กำลังใจทุกคนนะคะว่าไม่ต้องเครียดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราต้องมีสตินะคะ สติเนี่ยคือสำคัญมากๆ เพราะถ้ามนุษย์เราขาดสติปุ๊บนะทุกอย่างกระเจิงทุกอย่างพังนะคะ ฉะนั้นที่จำไว้อย่างแรกคือต้องมีสตินะคะ แล้วก็ไม่เครียดนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าทุกคนตอนนี้ก็คงตกอยู่ในสภาวะความเครียด อย่างพลอยเองเนี่ยก่อนหน้านี้พลอยก็ตกอยู่ในสภาวะความเครียดนะเครียดมากเลย จนรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราต้องเครียด เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นจากภัยธรรมชาติ และภัยธรรมชาติก็เป็นสิ่งที่เราห้ามไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะอุทกภัยครั้งนี้นะคะพลอยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีสติแล้วก็มีกำลังใจเยอะๆ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นนะคะ มีเกิดแล้วก็มีดับเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปค่ะ เพราะว่ามนุษย์ทุกคนนะคะ วันหนึ่งก็สุขบ้าง วันหนึ่งก็ทุกข์บ้าง แต่มันคงไม่ใช่ทุกๆวันที่ทุกคนต้องทุกข์ไปตลอดอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้มองโลกในแง่ดี แล้วก็มีอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เห็นใครลำบากตกทุกข์ได้ยากเราก็ช่วยเหลือเขานะคะ เพราะเราเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แล้วก็เดี๋ยวมันผ่านพ้นไปแน่นอน เชื่อคำพูดพลอย เพราะว่าตอนนี้บ้านพลอยก็น้ำท่วมพลอยก็ลันลาพยายามมองโลกให้มันเป็นแง่บวกอะค่ะ แล้วเราจะแบบไม่เครียดเอง เพราะสุดท้ายแล้วท่านวชิรเมธีเนี่ยพลอยเป็นลูกศิษย์ท่านนะคะ ท่านสอนว่าความสุขเนี่ยอยู่ที่ใจของเรา ถ้าใจเรามีความสุข เราก็มีความสุข จะอยู่ที่ไหนเราก็มีความสุข แม้จะอยู่ในที่ที่เป็นที่ที่สกปรกที่สุดที่เน่าที่สุดอยู่ในจุดที่น้ำท่วมเหม็นที่สุด แต่ถ้าใจเราไม่ทุกข์ใจเรามีความสุขเราก็จะ happy นะคะไงก็เป็นกำลังใจทุกคน แล้วเจอกันหลังน้ำท่วมเป็นกำลังใจให้นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ